วันนี้เราจะพาทุกคนมากินพิซซ่านะครับ
ไม่
ว้าว ดูดิทุกคนดู มาจะเอาให้ ให้ขอแผ่นเท่านี้
เฮ้ย
โอ้ร้อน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 
ร้อนมาก อะไรน้อย
นี่นายน้อย
ฮอนเด้อฮอน
โอ้ยร้อน
โอ้มันเจ็บ
โอ้มันเจ็บ
โอ้ยมันเจ็บ
เบาละ
เป่าเลยไปเลย
อืม อร่อยมากเลยทุกคน
ต้องเอาอันนี้
ว่าจะไปยิบอยู่แล้วล่ะเต้ให้ไอ้ยิบเองก็จบแล้วนี่โอ้ ไม่ได้กินง่ายหรอกครับ
ฉันกินอันใหญ่
เอาขี้โกงอ่ะเนาะนายเนาะ ดูดู มามาโอ้โห ดูร้อนด้วย
โอ้ยยังไม่
เอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนว่าจะกินโชว์อยู่ฮ้อน
ซอสมะเขือเทศนะจ๊ะ
กินเลยไม่ต้องใส่ซอสละดูดู ฮ้อน
นายบอกว่ากัดไม่ได้กิน
อืม
เบาสิ
อร่อย
อร่อย
เบาเบา
ไม่อร่อยดิแซ่บ
เบาเลย แม่แม่แม่ ตัวเป่า เสา
ครับ กินเลยลูกกินเลยเป่าเป่าแม่เป่าให้เอา
อืม อร่อย
เอามาเร็วเอามาแม่เป่าให้
อืมอ่ะ
มาแม่เป่าให้มา
เป่า
ผมก็ได้กัด
อ๋อ
อืม แม่กินไหม กินไหม
กิน มาถ่ายคลิปไม่กินก็ไม่ต้องกินด้วยเร็วๆ
โอ้ฮอนตีน
เต้กินไหมเอาโต้
รสจนได้